เปิดร้านใหม่ เปิดได้จักมื้อแล้ววันนี้
อาทิตย์หนึ่งพอดี
อาทิตย์หนึ่ง เปิดครับ พามากินก้อยเด้อ แซ่บๆ ครับ
ซอยบางๆ ซอยบ้านเฮา ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
คุ้มอำลำครับ พี่น้องเบิ่งตับก่อน ตับงามๆ สดๆ นี่ครับ ต้องบอกเลยว่าต้องขอโทษขออภัยนะครับ ท่านที่บ่รับประทานเนื้อดิบครับผม ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่านะครับ กับผมครับ บ่าวอุบลครับ สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ร้านลาบครับ ร้านลาบแสนลาบอุบลครับผม เดี๋ยวมากินก้อยเดิกมื้อนี้ครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กำลังกินก้อยครับ
ก้อยเดิกครับ มื้อนี้ครับ พามากินก้อยเดิกแซ่บๆ ครับๆ
ซอยบาง
มีสูตรบ่นี่
มีครับ มีสูตร เฮาหมักขี้เพี้ยซะก่อน
หมักขี้เพี้ยเนาะ ให้มันแข็งบ่
ครับ
คือบีนี่เฮาก็ใส่บีสดแม่นบ่
ครับผม
บีสดๆ
เพี้ย
นี่ขี้เพี้ยครับ สดๆ ครับ ต้มแล้วครับ เพี้ยโค้ง เดี๋ยวพามากินก้อยเดิกครับมื้อนี้ครับ
นั่งทานข้าวกันเลยครับ แล้วจะไข่แซ่บๆ บ้านเฮา
เอาครับ ใครเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นะครับ ผ่านไปผ่านมากะแวะมาอุดหนุนได้ครับ ถ้ามาเส้นรัชดากะเข้ารัชดา 13 เส้นประชาสงเคราะห์กับประชาสงเคราะห์เท่าไหร่ก่อนนี่
ครับ 38
ประชาสงเคราะห์ 38 ลาบอุบลครับ แซ่บๆ บ้านเฮาครับผม มื้อนี้ก้อยเดิกคือเก่าพี่น้อง แซ่บๆ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเส้นทางนี่ครับ ถ้ามาเส้นนี้กะรัชดา 13 ครับ เข้ามารัชดา 13 เส้นนี้ประชาสงเคราะห์กะเข้าประชาสงเคราะห์ 38 ครับ ดีปอร้านเพิ่นพอดีครับ แวะมาอุดหนุนได้ครับ นี่เจ้าของเพิ่นเปิดร้านใหม่ เปิดได้จักมื้อแล้ววันนี้
อาทิตย์หนึ่งพอดี
อาทิตย์หนึ่ง
ก้อยเลือดจักหน่อย บ้านเฮา
ขอโทษผู้ที่บ่กินดิบนะครับ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
เดี๋ยวกินลาบเลือดแซ่บๆ ครับนี่ครับ เนื้องามๆ ครับ ครับผม โอ้ย แล้วเราบ่
แล้วแล้วครับ
นี่ครับ แซ่บนำกันครับ จิ้มจักบาทครับ แซ่บ ขมอำลำครับ
ครับแม่นบ่
ครับ ครับ ขมอำลำพี่น้อง
สุดแม่นบ่
สุด
จัดการซะนะ
ขมบีพี่น้อง ขมบี ขมขี้เพี้ยครับ
รสชาติอยู่เลย เดี๋ยวจัดจานก่อน จัดจานสวย
ๆ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับ โอ้ พี่น้อง ได้แล้ว ให้พี่น้องเบิ่งตับก่อน ตับงามๆ สดๆ นี่ครับ ดู ต้องบอกเลยว่าต้องขอโทษขออภัยนะครับ ท่านที่บ่รับประทานเนื้อดิบครับผม เปิดจักโมงก่อนนะนี่
บ่าย 3 โมง
เปิดบ่าย 3 โมง ปิด
ตี 1
ปิดตี 1 นะครับ
ถ้าบ่เบิดก่อน
ถ้าบ่เบิดก่อน
ส่วนมากกันอยู่บ่ฮอดมันเบิดก่อน
ครับ ถ้าฝนตกก็เหลือครับ <laughs> พอมีฝน
ถ้าฝนตกก็เหลืออยู่หั่น
เออ มาครับ มา แซ่บๆ บัดนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆ บัดนี้ครับ นี่ครับ แล้วนะครับ ผักก็มีใบหยังก่อนนี่ ใบมะกอก ใบมะกอกมะตูมครับ ผักอีเลิศบ้านเฮาครับผม นี่ครับ เพิ่นซีมให้เบิ่งเลย เจ้าของร้านเพิ่น
ครับ
นี่ครับ เพิ่นซดคักๆ ให้เบิ่งเลย รับประกันความอร่อยเพิ่นว่า ยกโป้ได้สิ เยี่ยม เอาครับ มาซีมให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บนะครับ หยุมใส่กับตับหวาน คำใหญ่ๆ นะครับ ครับ ฝนกำลังหยุดครับผม ต้องสดๆ ครับ กำลัง เปิดจักโมงก่อนนะ
บ่าย 3 ครับ
บ่าย 3 ปิดตี 1 ครับผม
รับรองว่าได้ยอมเล็บแน่นอนแล้วมันเนี่ย
เป็นหยัง
เอาเลือดที่เขาเนาะ
เลือดเข้าเล็บบ่ มันสดแฮงบ่
มันสดแฮง ตั้งแต่เลือดได้แหละ
ถ้าบ่ขมมันบ่แซ่บนะ มาเป็นลาบนี่เนาะ ต้องขมๆ ครับผม มื้อนี้เอาเสียงรถ เสียงเรือ เสียงน้ำ เสียงฝน มีเบิดเลย ครบสูตร
เดี๋ยวมันแข็งนี่เลยเนาะ เดี๋ยวเนาะ บ่แล้วอะ
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ก็แวะมากินได้นะครับผม อยู่รัชดา 13 ครับ กินลาบของผมบ้านเฮาครับ ลาบอุบลครับ นี่ครับ
อันนี้สะพานนี่คือ
เจ้าของเพิ่น
เขาเอิ้นตีนสะพานหรือคอสะพานบ่
ได้บรรยากาศทุกอย่างครับ เรื่องเสียงรถเสียงเรือ และก็อยู่ข้างวัดนำครับ
ไม่ มันไปเงี้ยเสียงระฆังเลย มองแล้วไปสิ ตอน 4 โมงอะ
ครับ ครับ
โอเคไหม
ใจเย็น
กินคนเบิดก่อน
นั่งก่อนสิปิดคลิปกันเลย
ต้องมาต้องเอา
เขาเห็นหน้าเนี่ย ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ ร้านลาบอุบลครับ บ้านเฮาครับ เปิดใหม่ครับผม อยู่รัชดา 13 ครับ นี่ครับ
แซ่บ เจ้าของเฮ็ดเอง เพิ่นครับ กินเองก็ได้
เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บ เพิ่นว่า ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆ นะครับ มักก็กดไลค์ครับ ถูกใจก็กดแชร์ครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ